น้ำตำนัวๆครับ เผ็ดมาก มาครับ สวัสดีครับพบกับผมแป๊บซี่กินแซ่บครับผม วันนี้ทำมากินตำซั่วกุ้งสดครับผมตำซั่วกุ้งสดนัวๆเลยครับ มาครับผม นัวแห้งครับผม ผักชีฝรั่งครับ มาครับผมสองโตเลยครับ มาครับ มาครับผม น้ำตำนัวๆครับ เผ็ดมาก มาครับ กุ้งเด้งมาก ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ